อาหารทะเลสดๆ เลือกได้เลยครับ ร้านอาหาร ตรงในส่วนนี้นะครับเป็นร้านอาหารที่เป็นภัตตาคารของ กวางตุ้งนะครับอาหารกวางตุ้งนี่ขึ้นชื่อจริงๆแล้วก็อร่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นปูสดๆนะครับที่เขามาสั่งเอาไว้แล้วก็ ลูกค้าออเดอร์ก็สามารถทำได้ทันที กระเบนนะครับ กุ้งมังกร